ดีดี รายการนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยแวน
ครับ
เธอเคยไปอึหน้าบ้านคนอื่นแล้วเขาด่าเอาไหม
บ้านพี่แม่ครับ
นี่ไง คือคำถามที่มาถามกาละแมวันนี้นะคะคุณผู้ชมมันเป็นปัญหาโลกแตกซึ่งใครที่มีบ้านดิฉันว่าคุณต้องเจอปัญหานี้นั่นก็คือว่าสุนัขเพื่อนบ้านมาอึหน้าบ้านคุณ ไล่แล้วไล่อีกเอาน้ำสาดมันแทบจะไปกัดกับมันอยู่แล้วเนี่ย บางคนลงทุนจะกัดกับหมานะคะคุณ มันยังมาอึหน้าบ้านเราเลยแล้วเราจะทำยังไงกันดีเออ ดิฉันไปรวบรวมมาถามไปปุ๊บคนก็ตอบกันมาทางออนไลน์บอกเลยบอกหนึ่งเอาขวดน้ำใส่ พลาสติกอะขวดพลาสติกอะใส่น้ำไว้แล้วก็วางตั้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 งไว้ที่หน้าบ้านเอออย่างที่สองคือมีคนแนะนำบอกให้เอาพริกไทยโรยไว้ที่พื้น เออโรยไว้ที่พื้นหมามาดมมันคงฉุนเนาะมันก็คงจามเนาะมันก็ไม่มาอึเออแต่ที่เขาบอกว่าได้ผลนะคือเอาเศษอาหารนะมาวางไว้ที่ที่มันอึอ่ะ เพราะหมกหมา มันจะไม่มาอึตรงที่มันกิน เออเอาสิ มันเป็นเรื่องจริงอะค่ะคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ดีกว่าทำไม เรามาแก้ที่ปลายเหตุอะเราไม่ไปแก้ต้นเหตุนะว่าแล้วทำไมเราไม่ฝึกหมาบ้านเราอะให้อึเป็นที่เป็นทาง
อ่ะ
มันจะได้ไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้านแล้วจะได้ไม่ต้องด่ากันตีกันบางคนเอาปืนยิงกันเพราะว่าหมามาอึหน้าบ้านแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราแก้ที่ต้นเหตุเลยดีไหมวันนี้เราไปดูกันว่าเราฝึกหมาให้อึเป็นที่เป็นทางได้ยังไงค่ะ
ก็คือเกิดจากว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้ฝึก คือหมายถึงว่าปล่อยตามใจ คือสุนัขเนี่ยสามารถฝึกได้ตลอดชีวิตนะ แต่อยู่ที่เจ้าของมากกว่า คือสุนัขเนี่ยส่วนใหญ่เสียเนี่ยคือมาจากเจ้าของไม่ใช่มาจากหมา จัดตารางให้สุนัขมันรู้แล้วว่าชีวิตมันจะต้องวงจรเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้ขับถ่าย ตอนนี้ทานอาหาร ตอนนี้ฝึก ส่วนใหญ่เนี่ยสุนัขจะขับถ่ายหลังจากให้อาหารประมาณ สิบห้า นาที พอเรารู้เวลาแล้วเราก็จัด ที่สถานที่ให้ถูกต้อง แล้วก็กั้นบริเวณตอนแรกก่อน ว่าเอ้ยเราจะให้มันขับถ่ายตรงนี้นะ เรากั้นคอกไว้ เสร็จแล้วตอนเก็บเนี่ยยังไม่ต้องเก็บสะอาดมาก คือให้มันมีทิ้งกลิ่นไว้ มันก็จะดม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 แล้วก็จะขับถ่ายที่เดิม ถ้าเกิดไปขับถ่ายหน้าบ้านคนอื่น พอมันกำลังจะยกขา หรือทำท่าจะถ่าย ถ่ายหนักถ่ายเบาก็ตามเนี่ย เรากระตุกโซ่ไม่ แล้วก็รีบพามันกลับมาที่ ที่มันต้องขับถ่าย แล้วพอมันขับถ่ายเสร็จเราก็ ช่วงแรกเราอาจจะเออให้รางวัลจะให้ขนมบ้าง หรือว่าถ้าเกิดเราไม่อยากฝึกให้ขนมก็ได้ เราก็ชมกล่าวชมว่าเออดีมากดีมากลูกอะไรเงี้ยเหมือนกับชมเขาแล้วเขาก็จะรู้ว่าเอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเราทำเป็นรูทีนเนี่ยมันก็จะเหมือนเคยชิน การฝึกสุนัขคือความเคยชินด้วย แล้วก็ตัวเจ้าของก็ต้องมีวินัยด้วย คือต้องทำเนี่ยทุกวันทำทุกวันรับประกันว่าสุนัขจะขับถ่ายเป็นเวลาแล้วก็เป็นที่ค่ะ
มันก็อยู่การฝึก ล้อมคอกไว้ เนี่ยนะ ถ้าอยากให้มันอึเป็นที่เป็นทางอ่ะ ล้อมคอกคุณไว้ เออ แล้วเดี๋ยวมันก็จะอึที่ของมันตรงนั้นแหละ นั่นแหละ
ก็ผมเจอแล้วพี่
นั่นแหละ
แถวๆนี้นะครับ
เออ เป็นที่เป็นทางนะเรา
ไม่น่าเชื่อนะครับพี่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยวิธีการฝึก อันนี้เกิดมาเกิดมานานมาก ยี่สิบเก้า ปีแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าฝึกมันง่ายขนาดนี้เองอะฮะ
เออ
มันไม่มีใครบอกเราพี่
จริงๆ ถูกเอาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมรู้ปัญหาว่าเออไม่เป็นที่เป็นทางหมาของคุณก็จะได้ไม่ต้องไปตีกับบ้านอื่นเขานะคะ